โอเคครับ ในคลิปนี้เพื่อให้เราเข้าใจเรื่องของ Object ได้มากยิ่งขึ้นนะครับ ก็จะลองเปลี่ยนตัวอย่างดูเนาะจากเดิมทำคลาส เกี่ยวกับเหมือนตัวละครในเกมนะครับ เราเปลี่ยนมาเป็นทำคลาสอย่างอื่นบ้างนะครับ คราวนี้เราจะลอง ทำคลาสที่ชื่อว่าบัญชีธนาคารดูนะครับ เบื้องต้นก็ได้ออกแบบตามนี้นะครับ เป็นภาษาไทยก่อนในเบื้องต้นก่อนคิดภาษาอังกฤษไม่ออกก็เขียนภาษาไทยมาก่อนเนาะ ก็แบ่งออกเป็น 3 ส่วนเหมือนเดิมเนาะมีชื่อ บัญชีธนาคารนะครับ เป็นชื่อคลาสนะครับ แล้วก็มี attribute ที่เป็นตัวสีน้ำเงินเนี่ยอยู่ 3 attribute ด้วยกันก็คือ อยากจะรู้ว่าบัญชีธนาคารเนี่ยมีชื่อหรือเป็นคนถือ คนที่ถือบัญชีในชื่ออะไรนะครับ มีเลขที่บัญชีเท่าไหร่ มียอดเงินฝากเท่าไหร่นะครับ ตัวบัญชีธนาคารเล่มนี้ก็สามารถที่จะฝากได้ ถอนได้นะครับ รวมถึงดูรายละเอียดได้นะครับ ว่าภาพรวมๆเนี่ยคือมีรายละเอียดบัญชีนี้เป็นของใครเลขอะไรยอดเงินตอนนี้เท่าไหร่อะไรประมาณนี้นะครับ ที่เรากำลังจะทำส่วนด้านขวามือก็คือคำศัพท์ภาษาอังกฤษที่ไปตีความมาว่าอ๋อ ชื่อบัญชีธนาคารนะ เราจะตั้งชื่อว่า BankAccount นะ name ก็คือชื่อบัญชีหรือชื่อคนที่ถือบัญชี ID ก็คือเลขที่บัญชี นะครับ ส่วน balance ก็คือยอดเงินฝากนะครับ การฝากก็เรียกว่า deposit แล้วก็การถอนเรียกว่า withdraw ส่วน information หรือรายละเอียดก็ตามนั้นเลยนะครับ คราวนี้เราจะไปเขียนคลาสที่ชื่อว่า BankAccount กัน นะครับ ไปกันเลยครับ คราวนี้เรามาที่หน้าจอนี้นะครับ ผม ย้อนกลับมาดูอันเดิมเนาะที่เราเคยเขียนไว้นะครับ ก็คือเราจะมีคลาสอยู่คลาสหนึ่งที่ชื่อว่า dog นะครับ แล้วเราก็เขียนต่อท้ายคลาสที่ชื่อว่า app ใช่ไหมครับ แล้วเราก็มีการเรียกใช้คลาส dog โดยการ เรียกผ่านคลาส app อีกทีหนึ่งใช่ไหมครับ ซึ่งคลาส dog กับคลาส app เนี่ยอยู่ในไฟล์เดียวกันนะครับ คราวนี้เรามี BankAccount เกิดขึ้นมา เราก็เลยอยากจะสร้างคลาส BankAccount ขึ้นมา ซึ่งในคลิปก่อนๆที่ผมได้แจ้งไว้ก็คือว่าเราสามารถสร้างคลาสได้ 2 ตำแหน่ง ตำแหน่งหนึ่งก็คือสร้างอยู่ในไฟล์เดียวกันกับตัวแอปนี้เลยนะครับ หรือเราจะแยกไปสร้างอีกไฟล์หนึ่งก็ได้นะครับ เพื่อให้เห็นตัวอย่างที่แตกต่างกันออกไปนะครับ ผมก็เลยจะทำการแยกไปสร้างอีกที่หนึ่งนะครับ ที่ไม่ใช่ที่เดียวกันกับที่ dog อยู่นะครับ โอเค งั้นเรามาเริ่มกันเลยนะครับ ตอนนี้ทางฝั่งทางขวามือของเราเนี่ย ยังคงเป็น แผน ร่างคร่าวๆสำหรับคลาสที่เราจะสร้างนะครับ ไม่รู้ว่าจะมองเห็นกันไหมนะ โอเค เรามาเริ่มกันนะครับ ผมจะเปิดตัว Explorer ขึ้นมานะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่โฟลเดอร์ที่ชื่อว่า source แล้วก็อยู่ในไฟล์ชื่อว่า app.java นะครับ ผมจะสร้างไฟล์ขึ้นมาใหม่นะครับ โดยการกดตรงนี้นะ new file นะครับ กด new ก็จะได้ตัวนี้ออกมานะครับ ผมจะตั้งชื่อตามตัวที่ผมร่างไว้นะครับ bank B ตัวใหญ่นะ BankAccount นะครับ BankAccount .java นะ .java นะครับ ก็ตามนี้นะครับ เมื่อได้ตามนี้แล้วก็กด enter นะครับ ระบบจะสร้างไฟล์ขึ้นมาให้ 1 ไฟล์พร้อมคาดเดาว่าไฟล์นี้จะมีคลาสที่ชื่อว่า BankAccount ใช่หรือไม่ แล้วก็โอเคไปนะครับ enter ไป ก็จะได้คลาสเปล่าๆมา 1 คลาส ข้อสังเกตนะครับ BankAccount นี่อยู่ในโฟลเดอร์เดียวกันกับตัว app.java นะครับ โอเคนะ เมื่อรู้ตามนี้แล้วนี่ผม ปิดตัว Explorer ไปก่อนนะครับ เพื่อให้เห็นพื้นที่นะครับ ตอนนี้เราได้คลาสเปล่าๆมา 1 คลาสชื่อว่า BankAccount ถ้าย้อนกลับไปที่ app.java นะครับ ของเดิมที่เกี่ยวกับ dog เนี่ยเราจะลบออกก่อนนะ เมื่อเราทำการลบออกหมดแล้วนะครับ เราจะเช็คชัวร์นิดหนึ่งว่าแอป class app เนี่ยมันมองเห็น BankAccount จริงหรือไม่ โดยการลองสร้าง Object ดูนะครับ Bank นะครับ สังเกตดูว่าตัว ที่ช่วย ให้เราเลือกรายการนะครับ หรือว่า IntelliSense เนี่ยมันขึ้น BankAccount แล้วนะครับ ว่าผมตั้งชื่อของ instance ว่า account 0 x 01แล้วกันนะ x 01เท่ากับ new BankAccount นะครับ ถ้ามาได้ถึงตรงนี้แสดงว่า ตัว ไฟล์นี้นะครับ มันมองเห็นไฟล์ BankAccount นะครับ แต่ข้างใน BankAccount เนี่ย มันยังว่างเปล่านะครับ มันยังไม่มีอะไร พอเราใส่จุดแล้วมันจะยังไม่มี attribute ไม่มี method อะไร ไอ้ที่มันมีตัวนี้มันเป็นของระบบ นะครับ เป็น account เปล่าๆ อย่างน้อยตอนนี้เราก็การันตีได้ครับว่า app.java เนี่ยมองเห็น BankAccount นะครับ เพราะฉะนั้น BankAccount ไม่จำเป็นต้องอยู่ในไฟล์เดียวกันกับตัว app.java ก็ได้ครับ อยู่ข้างนอกก็ได้ ก็แล้วแต่สไตล์แต่ละคนเขียนนะ แต่หลายคนก็จะชอบเขียนไว้ข้างนอกเป็นคลาสใครคลาสมันนะครับ เวลานำไปใช้ใหม่ก็จะได้นำไปใช้ได้ไม่ยากเลยนะครับ ตามนั้นนะ BankAccount นะครับ คราวนี้ตามข้อมูลที่เราเขียนกันอยู่นะครับ ตอนนี้เรา มาเล็งตัวแรก BankAccount นี่เสร็จแล้วนะครับ ถ้าดูจากข้อมูลตรงนี้เราติ๊ก ติ๊กตามนี้แล้วกันนะครับ ตัวนี้คือเสร็จแล้วนะครับ ตัวนี้เสร็จแล้วเรียบร้อย BankAccount นะครับ ต่อไปเราจะใส่พวกที่เป็น attribute ตามนี้นะครับ ก็ว่ากันมาเลยนะครับ แต่พอดีผมไม่ได้ใส่ประเภทตัว ข้อมูลนะครับ ก็ขออนุญาตใส่ตรงนี้เลยแล้วกันนะครับ เป็น string แล้วกันนะครับ string name มีชื่อเนาะ string id มีเลขบัญชีนะครับ balance เนี่ยขอเป็นเงินเนาะเงินเป็นตัวเลขตัวเลขก็มีจำนวนเต็มกับทศนิยม พอเป็นบัญชีธนาคารเนี่ยมันเป็นเลขทศนิยม เลขทศนิยมก็มี 2 ตัวที่เราต้องเลือกใช้คือ double กับ float เนาะอะไรน้อยสุด float นะ float นะครับ float น้อยสุดนะครับ balance นะครับพอมาถึงตรงนี้นะครับ เราก็จะมี attribute ให้กับ BankAccount 3 attribute แล้ว เพราะฉะนั้นตัวนี้ก็เช็คนะครับว่าผ่านนะครับ เรียบร้อยมีแล้วนะ ตัวนี้เรียบร้อยเรียบร้อยนะครับ เช็คชัวร์นะครับใน app.java เรามาลองดูตัว Object ที่เราสร้างขึ้นมานะครับ ลองใส่จุดดูมีไหม balance มีนะครับ ID ก็มี name ก็มีนะครับ ก็ถือว่าผ่านนะครับตรงนี้ ตัวต่อมาที่เราจะมาทำนะครับ ก็คือเราจะมาทำส่วนที่เหลือ ก็คือส่วนที่เป็น method นะครับ ส่วนนี้นะครับ ส่วนที่เป็น method ส่วนที่เหลือเนี่ยนะครับ ก็คือเราจะมาทำฝากถอนแล้วก็ดูรายละเอียดนะครับ ไปกันครับ method public นะครับ public void แล้วก็ deposit นะครับ deposit method ที่ 1 นะครับ method ถัดมานะครับ public void withdraw method ถัดมาครับ public void แล้วก็ info ใช่ไหมครับ อันนี้คือที่เราร่างกันไว้นะครับเนี่ยโอเค ถ้าได้ตามนี้แล้วนะครับ ตัวนี้ก็ผ่านนะครับตัวนี้ก็ผ่านถือว่าสำเร็จแล้วนะครับ ตัวนี้ปึ๊บปึ๊บปึ๊บมีแล้วครบนะครับ เช็คชัวร์สักนิดนึงครับ ไปที่ app.java ตรงจุดนี้เนาะ เราใส่จุดเข้าไปมีไหม deposit มีนะครับ deposit ตัว D เนาะ ไล่มาเจอ info นะครับ ไล่ลงมาอีกเจอ withdraw โอเค มาครบนะครับ แสดงว่าโครงสร้างที่เราออกแบบไว้ทางด้านขวามือนี่คือใช้งานได้แล้วนะครับโอเคนะ คราวนี้ เดี๋ยวจะลองให้ดูตรงนี้นะครับ ผมจะลองสร้าง Account จริงๆขึ้นมาเนาะ Account นะครับ ID นะครับ สมมุติว่า ID มันเป็น string ใช่ไหม บัญชีที่ Cust 001 นะครับเป็นเลขที่บัญชีเบอร์นี้นะครับ account คนที่ถือบัญชีนี้นะครับ account name เนี่ยนะครับ เอาเป็นชื่อผมแล้วกันนะธนรัตน์นะ Tanarat Cho นี่นะครับ ยอดเงินฝากเปิดบัญชี เขาเปิดกันเท่าไหร่Balance ผมเปิดที่500แล้วกันนะครับผมฝากสตาร์ทที่500 บาท นะครับ ตอนนี้ก็คือมีสมุดบัญชี1เล่มสมุดบัญชี1ชิ้นเนี่ย เราเรียกมันว่า ACC 01 ในนี้ก็จะสมุดบัญชีชิ้นนี้ก็จะมีที่ใส่ข้อมูลอยู่3ที่ก็คือใส่ ID ได้ใส่ name ได้ใส่ balance ได้นะครับ เราสามารถเข้าถึงข้อมูลหรือ attribute โดยตรงโดยการอ้างถึง ตัว object แล้วก็ตามด้วย attribute ต่างๆก็ตามนี้เลยครับตามบรรทัดที่4 5 6 นี่เลย นะครับ ลองดูซิมันใช่จริงไหมนะครับผมลอง sout นะครับเป็นตัวทางลัดเนาะก็จะเป็น system out.println นะครับแล้วก็ลองเอา object ที่ว่านี้นะครับ acc 01นะครับ dot balance เอามาพิมพ์ดูซิมันจริงหรือเปล่ามันเข้าถึงโดยตรงได้จริงหรือเปล่านะครับ รันนะ รันเสร็จก็จะเห็นตรงนี้นะครับ500 500นะครับ เรียบร้อย แสดงว่า สมุดบัญชี ที่เกิดจากคลาส BankAccount นี่ก็คือใช้งานได้แล้วแหละนะครับใส่ข้อมูลได้นะครับดึงข้อมูลได้เอาออกมาดูได้ แต่ว่าใส่แบบนี้อยาก ดูข้อมูลของบัญชีแต่ละเล่มนะครับเราก็ มาปริ้นแบบนี้ทีละอันก็อาจจะไม่ไหวแต่เราเหมือนเราจำได้ว่า เราออกแบบไว้ว่าเราจะมี method ตัวหนึ่งที่ชื่อว่า info นะซึ่ง method ตัวนี้เอาไว้โชว์ข้อมูลใช่ไหม งั้นผมทำงี้ก็ได้สิ sout ตรงนี้แทนนะครับแล้วก็บอกว่า account id แล้วก็บวกเข้าไปบวก id เข้าไป ก็แสดงตามนี้นะครับ sout account name แล้วก็ต่อท้ายด้วย name นะ sout Balance แล้วกันนะ พิมพ์เลย balance balance แล้วก็บวกกับ balance นี่ตามนี้นะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้ ก็คือถ้าเมื่อไหร่เรียก method ที่ชื่อว่า info เนี่ย ก็จะเอาข้อมูลแต่ละ attribute พวกนี้ครับ ไปแสดงนะครับ แสดงว่าต่อไปเนี่ย ผมไม่จำเป็นจะต้องมาพิมพ์เอาทีละบรรทัดเนาะ ผมสามารถทำอย่างนี้ได้เลย acc 01 info ลองรันดูนะครับ เรียบร้อยนะครับ บอก info ปุ๊บ มันปิ้นเลย 3 บรรทัดนะครับ โอเคไหมครับ รู้เลยว่าอ๋อ account นี่คืออะไร เท่าไหร่นะครับ ประมาณนี้เนาะเรียบร้อยนะครับ ได้มาอย่างนี้เลยนะครับอันนี้ก็คือตัวอย่างเนาะของการเขียน method ในคลาสนะครับคราวนี้เรามาทำต่อให้เสร็จไหม มาทำตรงนี้ต่อให้เสร็จนะครับ นี่ตรงนี้นะครับ info นี่มันมาแล้วนะครับ อะไรที่ยังไม่มา ฝากกระถอนเนาะ deposit กับ withdraw นะครับคราวนี้ตามที่ออกแบบไว้ในด้านขวามือเนี่ยเราตรงนี้ครับ ตรงที่เราออกแบบไว้ตรงบริเวณนี้นะครับ deposit เนี่ยปกติเวลาฝาก มันก็ต้องมีการระบุเนาะว่าฝากเงินเท่าไหร่ใช่ไหมครับ ตรงนี้มันต้องมีระบุว่าต้องฝากเท่าไหร่นะครับ ผมก็จะใส่ข้อมูลตรงนี้เข้าไปนะครับ จะขอขยับหน้าจอนิดนึงนะ ให้มันใหญ่กว่านี้นิดนึงจะได้เห็นชัดๆนะครับตามนี้นะครับ ใช้หน้าจอนี้ไหมเดี๋ยวพูดเกิดโอเค หน้าจอนี้ละนะครับเดี๋ยวขอบวกขนาดตัวอักษรนิดนึงจะได้เห็นเพิ่มเข้ามานะครับ คราวนี้ก็คืออย่าง deposit นี่คือแปลว่าฝาก เวลาฝากเนี่ย ก็จำเป็นจะต้องระบุจำนวนเงินใช่ไหมครับ ผมก็เลยเวลาผมเรียก method ที่ชื่อว่า deposit เนี่ย ผมก็จะต้องมีการแนบจำนวนเงินมาด้วยนะครับ ซึ่งจำนวนเงินเนี่ยมันเป็นทศนิยม ผมก็จะใส่เป็น float นะ float แล้วตั้งชื่อตัวแปรเพื่อให้มันสื่อความหมายนิดนึง money นะครับ money ถ้าฝากเงินนะครับ ผมก็จะอะไรดี ผมก็จะบอกว่า ให้ balance หรือเงินที่อยู่ปัจจุบันนี้นะครับ เท่ากับเงินปัจจุบันบวกด้วย money นะ แค่นี้นะครับ ฝากเงินเพิ่มนะครับ โอเคไหมครับ ฝากเงินนะครับ ก็คือ ให้ ทำการเอาเงินที่ฝากก็คือ money เนี่ยนะครับ ใส่เข้าไปใน balance นะครับ เสร็จแล้วก็อัปเดต balance เข้าไป นะครับ ผมอาจจะมีการพิมพ์ข้อความสักนิดนึงเพื่อให้รู้สึกว่า มันมีการ เพิ่มแล้วนะครับ deposit แล้วก็ใส่ money บาทนะ บาท in account ID อย่างนี้นะครับ นี่ โอเค ผมใส่ประมาณนี้ครับ ก็คือใน method ที่ชื่อว่า deposit นะครับ ก็คือใส่ประมาณว่าฝากเงินเท่าไหร่ก็แล้วแต่ก็ บวกเข้าไปนะครับ เสร็จแล้วก็ทำไงครับ ก็เขียนข้อความบอกสักนิดหนึ่งครับว่าบวกเข้าไปแล้วนะครับ อย่างน้อยจะได้ คนที่ฝากจะได้รู้สึกมั่นใจว่าข้อมูลมันเขียนแล้วนะครับ ไปกันนะ ลองมาฝากเงินดูนะครับ ตอนนี้มีอยู่ 500 info ก็แสดงว่า 500 ใช่ไหมครับ ผมก็ทำการฝากเงินนะ account 01 deposit นะครับ ตัวนี้เป็นเงินเนาะผมก็ใส่อีกสัก 300 แล้วกันนะครับ พอฝากเข้าไปแล้วเนี่ยอยากรู้ว่าเงินในบัญชีธนาคารเนี่ยเท่าไหร่ ก็อัปเดตขอดู info อีกทีหนึ่งนะครับ โอเคนะ มี 500 ขอดูข้อมูลก็เป็น 500 ฝากอีก 300 ขอดูข้อมูลต้องเป็นเท่าไหร่ครับ 800 ใช่ไหม เรามาดูกันนะครับ ผลลัพธ์เป็นยังไง ให้ดูตรงนี้นะครับ ผลลัพธ์ที่ได้นะครับ 3 บรรทัดนี้นะครับ 3 บรรทัดนี้เกิดจากบรรทัดที่ 7 นะครับ account info นะครับ มันก็จะโชว์ว่า account เนี่ย ID อะไรชื่อคนถือคือใครนะครับ รวมทั้งมีเงินอยู่เท่าไหร่ในปัจจุบันนะครับ อันนี้คือผลจากบรรทัดที่ 7 นะครับ ส่วนบรรทัดที่ 8 คือฝากเงิน 300 ก็คือผลตัวนี้นะครับ บรรทัดที่ 8 ก็คือเป็นการเอาเงิน 300 เข้าไปฝาก แล้วก็พอฝากเสร็จก็มีการเขียนด้วยว่า deposit นะครับ 300 บาท in account ID class 001 นะครับ ตามนั้นเลยนะครับ อันนี้ก็คือเมื่อฝากแล้วนะครับ ผลลัพธ์ที่ได้ออกมาเป็นประมาณนี้ เสร็จแล้วบรรทัดที่ 9 เป็นการตอกย้ำอีกทีหนึ่งว่าลองเอาข้อมูลของ account นี้มาโชว์อีกทีสินะครับอันนี้สิ่งที่ไฮไลท์คือบรรทัดที่ 9 นะครับ ก็คือเท่าไหร่ครับ 800 นะครับ ก็คือ 800 ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็ที่เราเขียนนะครับ เป็นไงครับ ก็ไม่ได้ซับซ้อนอะไรใช่ไหมครับ ง่ายๆนะครับ ต่อมานะครับ เหลืออะไรครับ ยังไม่ได้ทำเหลือถอนเนาะ ฝากกระถอนตรงกันข้ามกันเลยนะเราใช้วิธีขี้เกียจนะครับก๊อปเลยนะครับก๊อป copy เลยนะครับนี่ละ copy นะครับแล้วก็มาวางตรงนี้นะครับวางตรงนี้วางถอนก็ตรงข้ามกับฝากก็คือเอาออกก็คือใส่ลบเข้าไปนะครับ ใส่ลบเข้าไปเสร็จแล้วตัวนี้ผมเปลี่ยนจากคำว่า deposit เป็นอะไรครับ withdraw โอเคไหมครับ withdraw แต่ว่า withdraw ของผมยังไม่มี argument เนาะผมก็ใส่เข้าไป money ตามนี้นะครับ เรียบร้อยนะครับ ก็จะได้ method อีก method หนึ่งที่ทำหน้าที่ตรงกันข้ามกันกับ method deposit นะครับ ก็คือเอาเงินออกนะ เอาเงินออกหรือว่าถอนนั่นเองนะครับ เมื่อถึงอย่างนี้แล้วนะครับเมื่อ save แล้วนะ อย่าลืมนะว่า <laughs> ในคลิปนี้ผม auto save ไว้ตลอดนะครับ เพราะฉะนั้นก็อย่างงนะว่าเอ๊ะทำไมบางคนถ้าไม่ auto save ไว้ก็ต้องไปกด save เองนะ อย่าลืมนะครับโอเค ตอนนี้ก็คือเสร็จละ ผมจะลองไปถอนเงินนะครับ มี 500 ฝาก 300 เป็น 800 ใช่ไหมครับเสร็จแล้วผมจะลองถอนดูนะครับถอน Account สมุดบัญชีเล่มนี้แหละนะครับ withdraw นะครับ ถอนเท่าไหร่ดี สมมุติถอน 200 นะครับ มี 500 ฝากเพิ่ม 300 เป็น 800 ถอนออกอีก 200 เหลืออยู่ที่ 600 ใช่ไหมครับเอา info มาดูนะครับ เช็คดูนิดนึงปึ๊บ เป็นยังไง ไล่มาดูตรงนี้นะครับ เริ่มต้นที่มี 500 ฝากไป 300 ปั๊บ เงินเป็น 800 เสร็จแล้วก็ถอนออกนะครับ ถอนออก 200 เหลือเท่าไหร่เอ่ย เหลือ 600 นะครับ ตามนั้นเลยครับ ง่ายๆประมาณนี้ เนี่ยพอเรามองของเป็นชิ้นๆเนี่ย เป็น Object เป็น Class แล้วเนี่ย เวลาเราแก้ก็แก้เฉพาะ จุดที่มันทำงานครับ จุดอื่นเราไม่ต้องไปสนใจ นะครับ เราแก้เฉพาะ รายละเอียดของหรือ Object ชิ้นนี้หรือ Class นี้ก็พอ นะครับ พอมันไปทำงานด้วยกันแล้วมันผิดก็เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งแต่ตัวนี้ก็คือขอให้เราโฟกัสแค่ของชิ้นนี้ชิ้นเดียว นะครับ เอ๊ะแต่คราวนี้ผมลองดูนิดนึงมันยังมีจุดหนึ่งที่เราควรจะต้องดูนะ สมมติผมใส่เงี้ย ผมมีเงินอยู่ 800 ผมถอน 1,000 ถอนได้ไหมครับ500 ฝากเพิ่ม 300 ถอน 1,000 ถอนได้ไหมครับ ปกติต้องถอนไม่ได้ใช่ไหมครับ เราลองรันดูเนาะ สิ่งที่เกิดขึ้นมันเป็นยังไงครับ <laughs> ยอดมันติดลบใช่ไหมครับ มีอยู่ 800 ถอน 1,000 ธนาคารยอมให้ใช้งานนะครับ ติดลบ1ติดลบ 200 นะครับ ก็ถ้าเป็นอย่างนี้ทำไงครับ ปกติต้องถอนไม่ได้ใช่ไหม เพราะฉะนั้นเวลาถอนเนี่ยอาจจะต้องมีเงื่อนไขนิดหนึ่งนะครับมีเงื่อนไขนิดหนึ่ง เงื่อนไขที่ว่าผมอาจจะใส่ if ไว้ดักไว้หน่อยหนึ่งนะครับ ใส่ if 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 เอาเป็นบล็อกมาเลยนะครับ เอาบล็อกนี้แล้วกันนะครับ if แล้วก็เงื่อนไขนะครับ เงื่อนไขนี้ก็ต้องเหมือนเดิมนะครับ สะท้อนให้ออกมาเป็นความ จริงหรือเท็จนะครับประมาณนั้นนะครับ ผมก็จะบอกว่าถ้าเกิดว่า balance นะครับ balance มากกว่า money ผมบอกว่าให้เช็คก่อน ถ้าเงินที่จะถอนเนี่ยน้อยกว่า balance ให้ถอนได้ หรือถ้า balance มากกว่า เงินที่จะถอนก็คือให้ถอนได้ ผมทำงี้นะครับ เลือกอย่างนี้นะ Ctrl X นะครับ หรือจะเลือก cut ก็ได้เนาะ cut แล้วก็ Ctrl V นะครับ paste นะครับ จะทำให้ดูเฉยๆนะ จะได้รู้ว่าบางทีผมกดเร็วแล้วแบบดูไม่ทันอ่ะ paste อย่างนี้นะครับ อันนี้ก็หมายความว่า มันจะหักเงินก็ต่อเมื่ออะไรครับ เมื่อเงินที่กรอกเนี่ย มันต้องน้อยกว่า balance ที่มีนะครับ สมมติมี 500 เนี่ย กรอก 500 ยอมไหมครับเนี่ย ไม่ยอมนะ เพราะว่า ต้องมีเงินน้อยกว่านะครับ ถ้าอยากให้กรอก 500 ได้ต้องใส่น้อยมากกว่าเท่ากับตรงนี้นะครับ สมมติผมใส่อย่างนี้นะครับ L แล้วก็ SL ตัวนี้ครับ balance is not enough Enough เขียนยังไง อ่ะ Is not enough enough เขียนยังไงเนาะเดี๋ยว enough มั้งประมาณนี้ เดี๋ยวนะ เนี่ย ต้องมาเปิดดิก <laughs> Not enough enough ต้องเขียนอย่างนี้นะครับ E N O U G H เดี๋ยวเอาให้ถูกนะครับไหนๆจะใช้แล้วก็ใช้ให้มันถูกๆนะ เนี่ย ไปกัน วางเลยนะ โอเคครับ not enough นะครับ ก็เป็นการบอกว่าเฮ้ยเงินที่จะถอนเนี่ย balance เนี่ยมีไม่พอนะครับ ประมาณนั้นนะครับ โอเคนะ ประมาณนี้นะครับ ถ้าผมไป run นะ ผมแก้ตัวนี้ผมแก้แค่นี้นะ ใช้ if check ถ้าเงินที่จะถอนเนี่ยมันน้อยกว่า balance เนี่ยให้ถอนนะครับ แต่ถ้าไม่ใช่ก็ต้องบอกว่า balance มันไม่พอให้ถอนนะครับ ลองดูเนาะ กลับไปดูนะ โค้ดตรงนี้ผมไม่ได้แก้นะครับ run นะ ระบบจะบอกเลยครับว่าพอมี 800 นะครับ จะถอน 1,000 เนี่ย มันบอกว่า balance is not enough เลยนะครับ ไม่ยอมนะครับ ไม่ถอนนะครับ ก็จะเป็นการป้องกันได้ประมาณหนึ่ง นี่ เดี๋ยวกลับมาหน้านี้นะ สมมุติว่า อยากถอนลองดูแบบกรณีพอเนาะ สมมติว่าถอนสัก 400 แล้วกันนะครับ มี 800 ถอน 400 ก็เหลือ 400 ใช่ไหมครับ ถ้าถอนพอเนี่ยก็คือโชว์เลยครับว่าถอนได้นะครับ โอเคไหมครับ ก็เป็นวิธีการเขียนประมาณนี้ครับ แล้วก็ดูเป็นชิ้นชิ้นไปแล้วเราก็คุมชิ้นนี้มีข้อมูลอะไรทำอะไรได้บ้างนะครับ ก็เขียนให้มันครบถ้วน ถ้ามันไม่เป็นตามที่เราต้องการอยากจะให้เขียนแล้วก็แก้ไป ให้มันได้ตามสเปคที่เราต้องการอยากให้มันทำนะครับ โดยแบ่งออกเป็นชิ้นเป็นส่วนเป็นอะไรประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างของการใช้งาน Object Oriented ทั่วๆไปนะครับ ในคลิปหน้าเราจะมาพูดถึงตัวจุดขายนะครับ ฟีเจอร์ของตัว Object Oriented นะครับ ว่านอกจากทำประมาณนี้แล้วเนี่ยตัวที่เขาชอบพูดถึงชอบชื่นชมว่า Object Oriented มันมีประโยชน์อะไรยังไงเนี่ยมันมีอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวเราจะมาพูดกันในคลิปถัดๆไปนะครับ